สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาแอบใช้เน็ต โรงพยาบาล ใจค่ะ สวัสดียามเช้า สวัสดียามเช้า ทดสอบ มาทดสอบว่าเน็ตจะแรงไหมตรงนี้ ถ้าไม่แรงจะเปลี่ยนแล้วพรุ่งนี้วันหยุด พรุ่งนี้วันหยุด จะไป เปลี่ยน สวัสดีค่ะ เปิดข้อมูลแชทสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เข้ามาชมแล้วหนึ่งอุ๊ยเร็วแท้ ชัดไหมคะ เน็ตป้าชัดหรือเปล่า มัวอีกไหม เป็นมัวมัวไหมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เป็นมัวมัวไหมหนู สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เอ้าทำไมยังไม่เห็นอีก เหลือเวลาอีกเท่าไหร่อ่ะ15 นาที <laughs> 15 นาทีจะทำงานแล้วลองดู มีการแชท เข้ามาชมคอมเมนต์เข้ามาได้ไหมคะว่า เน็ตป้ามัวหรือเปล่า ชัดหรือเปล่า สวัสดียามเช้าสวัสดีจ้า เมื่อวานนี้ฝนตกนะฝนตก ตกตกตกวันนี้อากาศดีขึ้นไม่ร้อนเท่าไหร่แล้ว ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้